บทที่ 24 นักตื้อบรรลือโลก ตลอดระยะเวลาการบริหารบริษัทธุรกิจเครือข่าย ผม ได้พบกับบรรดาสมาชิกที่ได้รับหรือมีความรู้ความเข้าใจ ที่ไม่ถูกต้อง ในการทำรายได้ในธุรกิจนี้อยู่เป็นจำนวนมาก แน่นอนที่สุดว่า ทุกคนที่ตัดสินใจดำเนินธุรกิจเครือข่าย มุ่งหวังจะหารายได้ให้มากขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องกลายเป็นนายพรานคอยตามล่าญาติสนิทมิตรสหายจนหมดโลก เพื่อให้เขาอ่อนแรงและให้เขาเหล่านั้น สมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิก ผู้ดำเนินธุรกิจประเภทนี้มีความตื่นเต้น และหวัง จะรวยในชั่วระยะเวลาข้ามคืน เขามีความทุ่มเท ในการดำเนินธุรกิจ มีความคิดว่าวิธีที่จะประสบความสำเร็จคือการทำงานให้หนัก หรือตื้อให้มากขึ้น เขาจะไม่หยุดตื้อจนกระทั่งได้ยินคำตอบรับ เพื่อให้ท่านได้สบายใจขึ้น ผมขอเรียนว่าท่านไม่จำเป็นต้องเป็น นักตื้อบรรลือโลก ในทางตรงข้าม สมาชิกประเภทนักตื้อจะไม่ประสบความสำเร็จในระยะยาว ตัวเลขของสมาชิกที่สมัครใหม่ และยอดขายสินค้าดูจะหวือหวาในระยะเริ่มต้น ความสำเร็จระยะแรกของเขาเหล่านั้น จะมาจากความสามารถในการตื้อ จนผู้มุ่งหวังเกิดความรำคาญ เมื่อหนีไม่พ้นหรือจนมุม ก็จะตัดสินใจซื้อสินค้าหรือสมัครสมาชิก เพื่อยุติปัญหาแล้วจบกัน ไม่ใช่ผู้มุ่งหวังที่จะดำเนินธุรกิจด้วยความสมัครใจแต่อย่างใด โรคร้ายที่กำลังแพร่ระบาดในวงการธุรกิจเครือข่ายทั่วโลกขณะนี้ คือ ตื้อ สมาชิกจำนวนมากใช้เวลามหาศาลในการตามตื้อผู้มุ่งหวังรายเดิมเป็นอาทิตย์ เป็นเดือน และบางรายเป็นปี ผมมักยกตัวอย่าง หอยมุก ในงานสัมมนาของบริษัทอยู่เป็นประจำว่า สมมุติว่าท่านนั่งอยู่ริมทะเล ผมให้เข่งหอยมุกท่านเข่งหนึ่ง มีหอยนางรมอยู่ในนั้น100ตัว และใน100ตัวนั้น เป็นหอยมุกอยู่5ตัว ท่านผ่าหอยตัวแรกออกไปแล้วไม่เจอมุก ท่านจะทำอย่างไร คำตอบที่ชัดเจนก็คือ โยนหอยนั้นทิ้งไป แล้วเปิดหอยตัวต่อไป จนกระทั่งท่านเจอหอยที่มีมุก แต่สมาชิกหลายๆคน รีบปิดหอยตัวนั้น เข้าที่โดยเร็ว แล้วนำไปซุกระหว่างแขน ระหว่างขา พยายามให้ความอบอุ่นแก่หอย โดยมุ่งหวังว่า มุก จะเกิดขึ้นในหอยตัวนั้น แทนที่จะรีบดำเนินการเปิดหอยตัวอื่นๆต่อไป สมาชิกหลายๆคนถามผมในรายละเอียดว่า ไปแนะนำสินค้าและธุรกิจแก่ผู้มุ่งหวังแล้ว เขาปฏิเสธ แล้วเราควรจะทำอย่างไร คำตอบของผม จะเหมือนกันทุกครั้ง ไม่ว่ารายละเอียดจะเป็นเช่นไร คือ พยายามพัฒนาแนวทางการแนะนำ และหาผู้มุ่งหวังรายอื่นต่อไป สมาชิกท่านใด กำลังดำเนินงานในลักษณะของการตื้อ ให้ผู้มุ่งหวังซื้อสินค้า ตื้อ ให้ผู้มุ่งหวังสมัครสมาชิก และตื้อ ให้ลูกทีมดำเนินธุรกิจ กระจายสินค้าและรักษายอด ท่านกำลังทำงานผิดวิธี ไม่เฉพาะตัวท่านเองและลูกทีม จะไม่มีความสุขในการดำเนินงานธุรกิจแล้ว หากแต่เป็นการดำเนินงานธุรกิจของท่าน ที่ไม่มีทาง จะประสบความสำเร็จในระยะยาวอีกด้วย อีกทั้ง ลูกทีมและผู้มุ่งหวังของท่าน จะดำเนินธุรกิจด้วยแรงกดดันและความทรมาน เริ่มจากทัศนคติในการดำเนินธุรกิจของท่านที่ควรจะเป็น ท่านได้มาพบกับสินค้าที่ท่านได้พิสูจน์คุณภาพอันมหัศจรรย์ด้วยตัวของท่านเอง และท่านได้หันมาดำเนินธุรกิจซึ่งทำให้ท่านมีรายได้เป็นก่อเป็นกำ ท่านเพียงแค่ปรับความคิดของท่าน ปรารถนาดีต่อทุกคนที่ท่านได้พบ เอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่ มุ่งหวังให้เขาได้รับประสบการณ์ที่ดี เช่นเดียวกับตัวท่านเอง สนใจในความทุกข์ของเพื่อนมนุษย์รอบๆตัวตลอดเวลา หากเขามีความทุกข์อันเกิดจากปัญหาสุขภาพ ท่านมีผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพที่อาจจะช่วยเขาได้ หากเขามีความทุกข์อันเกิดจากการขาดแคลนเงินทอง ท่านมีธุรกิจที่ดีที่อาจจะช่วยเขาได้ ทั้งสองกรณี ท่านกำลังขยายความคิด โดยเล่าประสบการณ์ของตัวเองตามความเป็นจริง แล้วปล่อยให้เขาเป็นผู้ตัดสินใจ ท่านจะแนะนำบุคคลคนเดียวถึง 20 ครั้ง ให้ไปดูไททานิกหรือไม่ ท่านจะโกรธเขาไหม หากแนะนำแล้วเขาไม่ไปดู ท่านจะขอคำมั่นสัญญากับเขาในลักษณะว่า เธอจะให้สัญญากับฉันได้ไหม ว่าวันเสาร์นี้ เธอจะไปดูภาพยนตร์ไททานิกให้ได้ หากท่านกำลังดำเนินการในลักษณะดังกล่าว ท่านกำลังฝืนธรรมชาติ ท่านต้องปรับทัศนคติในการดำเนินงาน สิ่งที่ท่านต้องทราบก็คือ วิธีที่ท่านจะหาเงินให้ได้จำนวนมากในธุรกิจนี้ นั่นก็คือการทำงานอย่างมืออาชีพ และตระหนักว่าท่านกำลังทำอะไรอยู่ ท่านต้องสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้มุ่งหวังในตัวท่าน มิฉะนั้นเขาจะเข้ามาแล้วออกไป เหมือนกับการเปิดก๊อกน้ำลงท่อน้ำทิ้ง บุคคลทุกคนเข้าร่วมธุรกิจเครือข่ายโดยมุ่งหวังการหารายได้ หากท่านไม่สามารถช่วยเขาหาเงินให้ได้ภายในระยะเวลาอันสั้น แล้วเขาก็จะเลิก เรื่องมันมีอยู่แค่นั้นเอง การเริ่มธุรกิจเครือข่ายนั้นไม่ใช่เรื่องยาก เช่นเดียวกับการสปอนเซอร์บุคคลเข้าสู่ธุรกิจ แต่การจะรักษาธุรกิจและรักษาสมาชิก ให้ร่วมดำเนินธุรกิจกับท่าน ในระยะยาวนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย การทำงานของท่านจะง่ายขึ้นมาก หากท่านเข้าใจเหตุผล 4 ประการ ที่คนส่วนใหญ่เข้าร่วมธุรกิจเครือข่าย 1. เพื่อหารายได้ 2. เพื่อหารายได้ให้มากขึ้น 3. เพื่อหารายได้ให้มากๆ 4. เพื่อหารายได้ให้มากที่สุด กฎแห่งการทวีคูณนั้นระบุว่า 2 คูณ 2 เท่ากับ 4 และ 4 คูณ 4 เท่ากับ 16 ท่านกำลังช่วยเหลือผู้อื่นให้สามารถทำงานได้เหมือนตัวท่านเอง ได้รับรายได้เหมือนกับท่านที่ได้รับ แต่อย่าลืมว่า2 คูณ 2 นั้นเท่ากับ 0 และ4 คูณ 0 นั้น เท่ากับ 0 หากท่านดำเนินธุรกิจโดยคำนึงถึงแต่ผลประโยชน์ส่วนตนมากกว่าผู้อื่น ท่านกำลังนำเลข 0 เข้ามาใช้ และไม่ว่าท่านจะทำงานหนักสักเพียงใด เครือข่ายของท่านจะไม่มีวันโต ช่วยให้ผู้บริโภคได้พ้นทุกข์จากการบริโภคผลิตภัณฑ์ และแนะนำการดูแลสุขภาพให้ถูกวิธี รวมทั้งการซื้อสินค้าในราคาที่ถูกที่สุด ช่วยผู้มุ่งหวังดำเนินธุรกิจให้มีรายได้เข้ากระเป๋าให้เร็วและมากที่สุด แทนการตามตื้อ เราควรต้องสร้างความมั่นใจให้ผู้มุ่งหวัง ช่วยเขาขจัดความกลัวในการเข้าร่วมธุรกิจเครือข่าย ช่วยเขาวาดความหวัง ความฝันของเขาให้เป็นรูปธรรม ช่วยเขาวางแผนการดำเนินงาน และช่วยเขาดำเนินงานสู่ความสำเร็จอย่างเป็นระบบ เมื่อท่านทำงานอย่างเป็นระบบ ลูกทีมของท่านจะสามารถเลียนแบบและถ่ายทอดแนวทางการทำงานสู่รุ่นลูก และรุ่นหลานได้ เป็นวิธีเดียวที่กฎแห่งการทวีคูณ จะสามารถเกิดขึ้นได้ในเครือข่ายของท่าน ความวิริยะอุตสาหะ คูณความรู้ที่ถูกต้อง เท่ากับ ความสำเร็จทางการเงิน